โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตราคาข่าว BTC กันบ้างฮะ เมื่อวานนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่า ลืมปรับเสียงไมค์ให้ดังขึ้นนะครับ ก็ทำให้เสียงเพลงอะดังกว่าเสียงไมค์นะฮะ ก็ หลายๆท่านนะครับ ท่านผู้ชมก็ฟังไม่รู้เรื่องนะผมเปิดฟังนี่ก็แบบยังต้องเร่งลำโพงสุดเพื่อนั่งแกะคำพูดผมทีละประโยค โอ้โหครับ ก็เหนื่อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาพูดเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะฮะก็อัปเดตหน่อยนะฮะ จากเมื่อวานนะครับ ราคาอยู่ประมาณ 6,100 นะฮะ ราคามาวันนี้อยู่ประมาณ 6,255 นะครับนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของราคาของ Bitcoin กันบ้างนะครับ โอเคนะฮะ เมื่อวานนี้ผมก็ลืมเช็คไมค์นะครับ <laughs> ก็ โอ้โห เสียงไมค์เบากว่านะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดกันถึงBTC นะครับ ดู BTC ก่อนเนาะนะฮะ โอเคนะครับ สิ่งที่เมื่อวานที่ผมพูดยังไงบ้างนะฮะ เดี๋ยวก็อย่างแรกนะครับ ก็ผมก็บอกว่านะครับ ผมก็บอกว่า เดี๋ยวผมเลื่อนไมค์มาใกล้ๆก่อนนะฮะ ผมก็บอกว่า บอกว่านะครับ ราคาของ BTC นะครับ ถ้าตรงนี้ยืนได้นะครับ ไปต่อแน่นอนนะ แต่ทีเนี้ย นะฮะ มันยืนไม่ได้นะครับ มันยืนไม่ได้นะครับ สิ่งความน่าจะเป็นที่ต่อไปนะฮะ มันต้องตกลง ต่ำกว่าเส้นนะครับ ต่ำกว่าเส้นนี้นะครับ ผมเชื่ออย่างนั้นนะฮะ แล้วก็เชื่ออย่างนั้นด้วยครับว่าราคานะครับ ต้อง ตกลงต่ำกว่าเส้นนะฮะ ราคาที่จะอยู่นะครับ มีโอกาสไปได้นะครับ ต้องบอกว่ามีโอกาสไปได้เลยนะฮะ 5,350 4,900 นะครับ 2 ราคานี้นะครับ โอกาสที่เจ้าจะตกมา ลงอ่ะ มีโอกาสแน่นอนนะครับ นะฮะ ทีนี้เราก็มาดูนะฮะ ราคาปัจจุบันเดี๋ยวผมขอลบกันนะครับ นะฮะ เราตี trend line ก่อนนะฮะ ก็อย่างแรกนะครับ โอเคนะฮะ ก็ราคานะครับ ลงตรงนี้เป้าแรกอาจจะเป็นไปได้ที่จะทะลุเบรก เป็นไปได้ครับ หรือนะฮะ หรือตรงนี้กำลังไม่พอเนาะ กำลังไม่พอนะครับ ท่านผู้ชมก็อาจจะชนเนี่ยฮะ แนวต้านนี้แล้วลงมานะครับ แต่ผมให้น้ำหนักไปทางลงนะฮะ ค่อนข้างเยอะกว่านะครับ ฮะ ทีนี้ถ้ามันจะลงเนี่ย มันจะลงไปเท่าไหร่นะครับ เนี่ยฮะ ราคาของ BTC นะครับ ตอนแรกแนวรับนี้นะฮะ 6,400 นะครับ เอาไม่อยู่นะครับ นะครับ ก็แนวรับที่2นะครับ 6,250 นะครับ นะฮะ ผมคิดว่ามันน่าจะตกลงมาทะลุประมาณนี้ครับ เซอร์ไพรส์ด่านแรกนะครับเซอร์ไพรส์ด่าน2ประมาณนี้ครับ 4,900 นะครับ ตรงนี้ขอเลื่อนมา 5,500 นะประมาณ 5,500 4,900 กว่า 5,500 นะครับ โอเคนะครับ ก็ตรงนี้นะครับก็ จะเป็นแนวรับที่ 1 2 3 นะครับ ตรงนี้นะถึงจะเด้งนะครับนะฮะ มันจะลงมาหรือเปล่านะครับ ก็เป็นไปได้ครับ ต้องบอกว่าเป็นไปได้นะ โอกาสลงมีแน่นอนนะฮะ หรือว่าจะลงแค่ตรงนี้ปึ้งเด้งนะครับ เด้งนะฮะ อย่าแนวรับตรงนี้นะครับที่ 6,000 นะครับ เด้งนะฮะ หรือจะลงมานะครับ ลงมา 5,400 เด้ง ลงมา 4,800 4,900 เด้งนะครับ ต้องบอกว่าตรงนี้นะครับ เป็นไปได้หมดแน่นอนนะครับ เป็นไปได้หมด แล้วทีนี้ถ้ามันเด้งนะครับ มันจะไปเด้งที่ราคาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมขอ อนุญาตนะครับ ตีฟิโบก่อนนะ โอเคครับ ถ้านะครับ ถ้าตรงนี้นะครับ จบแล้วนะครับ ผมคิดว่าเนี่ย มาตรงนี้แน่นอนนะฮะ จะอยู่ในกรอบโซนประมาณ 8,000 ถึง 7,400 นะครับ สำหรับ ตรงนี้นะฮะ 6 แนวรับแรก 6,200 แต่ถ้าล่วงลงมาล่ะนะฮะ ถ้าล่วงลงมาต่อไปนะครับ ก็จะเป็น ตรงนี้เนาะนะฮะ นี่ประมาณนี้ครับ โอเค นะฮะ แล้วถ้าล่วงลงมาเคสที่ 3 นะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับ นะครับ ก็จะตามลายเลยนะครับ ก็ราคาเนี่ย ถ้าเกิดเด้งไปนี่จะอยู่ประมาณที่เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ 8,000 นะครับ 7,500 นะครับ 6,800 นะครับ แต่ผมคิดว่าเนี่ยยังไงต้องถึง 7,000 อยู่แล้วแน่นอนนะฮะสำหรับส่วนตัวผมนะฮะเด้งตรงนี้นะครับ ก็ถ้าวาดกราฟจริงๆนะฮะกราฟจะเป็นในลักษณะนี้นะครับ ก็อย่างนี้นะ ปึ้ง ครับ ปึ้งนะครับ ปึ้งนะฮะแล้วก็ตรงนี้ครับตึ้งนะครับ ก็ตรงนี้จะขึ้นมาอยู่แถวๆโซนนี้ครับ นะฮะเนี่ยอยู่ในโซนนี้ 6,800 ผมคิดว่าถึงแน่นอนนะครับ ถึงแน่นอนนะฮะ 6,800 7,000 เนี่ยถึงแน่นอน หลังจากตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ทีเนี้ยเราต้องมาดูเจ้าแล้วครับว่าทิศทางของตลาดอ่ะมันไปทิศทางยังไงนะครับ ก็เคสที่1นะฮะผมบอกเลยเป็นไปได้แน่นอนนะครับ เคสที่1ขอตีเทลายอย่างนี้ก่อนนะ โอเคนะครับ ก็คือชนเส้นสีฟ้านะครับ แล้วก็ชนเส้นสีส้มนะฮะ แล้วก็ตกลงมานะครับ ตกลงมาอย่างนี้นะครับ ชนปึ้งนะฮะ นะครับ กับอีกเคสที่2นะครับ เคสที่2นะครับ นะครับ ขึ้นไปนะครับ ทำแบบเหมือนกำลังจะขึ้นนะครับ 10,000 11,000 12,000 อะไรให้ย่อลงมานะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นจุดสำคัญละนะครับ กรอบนี้นะครับที่ย่อลงมาเนี่ยนะฮะ โซนนี้นะครับ ก็ต้องมาดูกันอีกทีนะครับว่าจะให้ไปทางน้ำหนักไหนนะครับ ก็อาจจะไปอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือลงอย่างนี้มาอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นไปได้หมดนะฮะของราคาตรงนี้ ทีเนี้ยถ้าเราดูเนี่ยเราจะซื้อยังไงครับนะฮะ ทีนี้เราก็ต้องดู time frame ใหญ่เนาะนะฮะ เดี๋ยวผมขอไปดู time frame ใหญ่ให้นะฮะ วิเคราะห์ time frame ใหญ่ให้ ดูวีก่อนเลยฮะ นะฮะก็คือเราวัดจาก Fibo นะครับ โอเคนะครับ คือคำถามนะถามว่ามันลงได้อีกไหมลงได้อีกครับนะฮะที่ 0.786 เนี่ยนะฮะราคาอยู่ประมาณที่ เท่าไหร่เอ่ยนะฮะ 5,000 ถึง 4,900 นะครับเพื่อนๆนะฮะทีเนี้ย ถ้า ลงมา 0.887 เนี่ยราคาอยู่เท่าไหร่ 3,100 นะครับผมต้องบอกเลย ว่าตรงนี้นะครับราคาตรงนี้เป็นไปได้แน่นอนนะครับคือตอนนี้นะครับความเสี่ยงก็คือ ลงแบบม้วนเดียวจบหรือจะสร้างภูเขาก่อนนะฮะอย่างที่ผมบอกถ้าสร้างภูเขาก่อนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สร้างภูเขาก่อนปึ้งนะฮะแล้วก็ค่อยๆลินมานะครับ ลินมาปึ้ง เนี่ยค่อยๆลินมานะครับตรงนี้นะฮะแล้วก็จะ sideway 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 นะครับ sideway นะครับ เนี่ย sideway อยู่ประมาณนี้แล้วก็เตรียมที่ยกฐานขึ้นนะครับก็จะค่อยๆไปอย่างนี้ นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องมาดูกันอีกทีว่านะฮะคลื่นชุดนี้นะครับจะจบตรงไหนนะครับอาจจะ เป็นไปได้ที่จะจบ 0.887 นะฮะก็คือ sideway หรือนะครับหรือเป็นไปได้ที่จะจบที่ 0.786 นะฮะก็คือหมายถึงว่ายกขึ้นเนี้ยนะฮะ เดี๋ยวผมลบให้ใหม่ดีกว่า ยกขึ้นนี้นะครับ จบที่ตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นไปได้เลยนะฮะไม่มีใครรู้นะครับไม่มีใครรู้จริงๆนะครับนี่ นะฮะ อาจจะ ทุบทะลุลงเส้นไปหน่อยนะครับ เพราะว่าเจ้าอ่ะใครๆก็รู้นะครับว่าราคาแนวรับแนวต้านอยู่ตรงไหนณตลาดช่วงนี้ต้องบอกว่าคนออกตลาดไปเยอะมากนะฮะสิ่งที่คัดคนที่อยู่ในตลาดตอนนี้หนึ่งนะครับ คนที่เล่นเป็นนะครับกับคนที่ยังเสียไม่เยอะครับหรือแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งคนที่มีเงินทุนที่ค่อนข้างเยอะหมายถึงเสียอาจจะเสียก็คือโฮเหรียญไว้นะฮะแล้วก็ แต่ก็ยังไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะครับไม่ได้เดือดร้อนหมายถึงว่า ติดก็ติดดอยฮะเพราะว่าเขามีเงินสำรองค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เขาก็ไม่ได้วอรี่อะไรนะฮะ อาจจะจบที่นะฮะ 0.786 นะครับแล้วก็ค่อยนะฮะค่อยยกระดับขึ้นนะครับ ทีเนี้ยถ้าจากตรงนี้ไปนะครับมันจะเป็นเวฟ 3ที่ใหญ่จริงๆนะครับใหญ่จริงๆมากเลยนะฮะ ก็ราคาเนี่ย ราคานะผมไม่อยากตีฟิโบให้เพื่อนๆแบบดูโลภเลยนะเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติเดี๋ยวผมตีให้ดูแล้วกันสมมุติว่าจบที่ 0.786 นะ เดี๋ยวเรามาดูว่าราคานะครับ ราคาเนี่ยมันจะจบที่เท่าไหร่ เอ้ย เวลาผมอัดคลิปเนี่ย เวลาผมอัดคลิปแล้วตีฟิโบเนี่ยคอมโคตรช้าเลยนะ ก็จะบ่นๆหน่อย นะครับ ถ้าจบที่ 0.7 นะครับ ผมตีประมาณนี้แล้วกันนะฮะ target แรกนะครับ 23,300 นะครับ target ที่2นะครับ 34,000 นะครับ target ต่อไปถ้า FOMO ขึ้นไปอีกนะฮะ 53,000 นะครับ โอ้โห เนี่ย รวยเละนะครับ สำหรับใครที่ ถือ Bitcoin อยู่นะครับ ต่อไปนะฮะ เรามาดูว่าถ้าเกิดราคาเหรียญลงไปที่ 0.887 นะครับ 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 เอาแรกครับ 21,000 นะครับ ก็ลดลงมาประมาณ 2,000 ดอลลาร์เนาะนะฮะ เป้าต่อไป 34,000 51,000 นะฮะ ก็ลดมาอย่างละ 3,000 3,000 ดอลลาร์เนาะนะครับ ก็โห อย่างกำไรเยอะอยู่ดีนะ คือตรงนี้นะครับ เวลาซื้อนะครับ ผมอยากให้แบบทยอยซื้อตามเส้นฟิโบนะครับ จะง่ายฮะ ถ้าเกิดซื้อตรงนี้นะครับ ถามว่าซื้อได้ไหมนะครับ เมื่อก่อนเส้นฟิโบ 0.618 ราคาอยู่ที่ 7,900 ครับ ก็ถ้าซื้อก็ดอยนะครับ แล้วก็มาซื้อตรงเส้นเนี่ยครับ ก็ รออยู่นะครับ 0.786 นะครับ อยู่ที่ 4,800 ถึง 5,000 นะฮะ อยู่นี้ แล้วก็แนวรับต่อไปนะครับ 2,800 ถึง 3,000 เลยนะฮะ สำหรับตรงนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดไม่ถัวอย่างนี้ก็ได้นะครับ อาจจะไปถัวตอนน้ำหนักมันมาเริ่มไซด์เวย์ละ ก็คือราคา ไม่วิ่งไปไหน ราคาไม่วิ่งไปไหนหมายถึงประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวผมจะวาดให้ดู คือถ้าเราช้อนตอนขาลงอะ แล้วทีเนี้ยเวลามันลงเยอะๆอะ ถ้าแบบ ยังไม่เคยเล่นมาหรือยังไม่เคยติดมาอย่างเงี้ย มันจะถือรอทนไม่ค่อยได้นะครับ ก็ แนะนำให้รอดีกว่านะ ถ้าเกิดใครเพิ่งลอง สมมติว่ากราฟเป็นอย่างนี้เนาะนะฮะ นะฮะ ครับ นะฮะ คือ ถ้าเรามองเราก็ไม่รู้ว่ามันจะลงตรงไหนใช่ป่ะ ก็ซื้อมาถั่วอย่างนี้ ปึ้ง ปึ้ง สุดท้ายก็ดอยใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดอยากจะรอให้มันชัวร์ๆ ผมบอกเลยนะ เวลามันขึ้นก็อย่าเพิ่งไปซื้อ อย่าเพิ่งโลภนะฮะ ถ้าเกิดสายจะรอจริงๆนะฮะ ต้องให้มันรอให้จนกว่ามันจะนอนอย่างนี้ครับ นะฮะ นะฮะ นอนอย่างนี้ครับ จนมี นะฮะ ดูง่ายๆฮะจนเส้นล่างแตะนะครับ แตะ3ทีนะครับ เอ้ย เครื่องมือนี่กดไม่ค่อยไปแล้วแตะอย่างนี้1นะครับ2นะครับ3นะครับโอเคนะครับคือสิ่งที่ผมอยากให้ดูเนี่ยให้ดูเป็นกราฟ week นะฮะถ้ากราฟ day อ่ะผมบอกเลยมันแตะแล้วนะฮะแตะแล้วก็คือตรงนี้1 2 3ก็เป็นไปได้ที่ราคาตรงนี้จะจบที่ 0.786 ถูกต้องไหมนะฮะผมบอกเลยว่าเป็นไปได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่อยากเสี่ยงอ่ะเราดูกราฟ week นะฮะกราฟ week นี่คือการเสี่ยงมันจะน้อยนะฮะแต่ตรงเนี้ยหมายถึงว่าฐานมันอะแน่นละนะฮะทุบยังไงก็ไม่ลงนะฮะถ้าทุบลงมีโอกาสไหมมีครับนะฮะก็อาจจะทุบลงไปให้แบบปิมๆหน่อยนะครับ ปิมๆหน่อยสมมุติว่าเส้นอยู่ตรงนี้เนาะ เนี่ยฮะ เนี่ย อาจจะทุบลงมาปิมๆนะฮะแล้วก็ออกข่าวแบบน่ากลัวน่ากลัวนะครับ นะฮะก็รอต่อไปนะรอดูครั้งที่4เนี่ยแหละครับว่าครั้งที่4จะออกยังไงถ้าออกเหมือนเดิมอีกปึ้งนะครับตรงนี้ก็ เริ่มที่จะน่าสนใจนะฮะ แต่ อย่าพึ่งนะฮะถ้ามันยังไม่จบนะฮะมันจะหลอกเราอย่างนี้นะครับ กราฟเรามันจะหลอกเราอย่างนี้นะ หลอกเราอย่างนี้นะฮะปึ้งเอ้ยทำเหมือนขึ้นแล้วใช่ไหมครับ ทำเหมือนขึ้นแล้วปึ้งนะฮะตรงนี้จะเป็นจุดที่ คนเริ่มเข้าเยอะแล้วครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะบอกให้นะฮะ โซนนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้ทำไมนะคนเข้าเยอะก็โซนนี้นะครับเข้าเยอะมากนะครับ เราจะสังเกต trend line ได้นะครับ ถ้าเราตี trend line นะฮะ นะครับ สวยงามนะครับเตรียมที่จะทะลุเบรกขึ้นไปนะครับแต่เจ้าบอกว่ายังไอ้หนูเอ้ยนะยังเก็บของไม่หมดนะครับ ขอทุบลงดีกว่าครับทีนี้ก็ลากลงเลยนะครับ ลากลงเลยครับพี่น้องนะฮะ โอเคนะครับลากลงเลยปึ้งนะครับก็มาสร้างฐานใหม่ทีนี้แหละจบจริงๆแล้วนะครับจบจริงๆแล้วนะฮะ นะฮะเหมือนเดิมนะฮะดูฐาน ปึ้งปึ้งปึ้ง สรุปตรงนี้เราโดนหลอกนะฮะเราโดนหลอกแต่ถ้าเกิดผมบอกย้ำเสมอนะฮะเราไม่ใช่โดนหลอกนะเราโดนหลอกเพราะว่าเราไม่รู้จุดที่เราจะขายควรที่จะขายตรงไหนถูกต้องไหมนะฮะคือผมบอกเสมอนะฮะเล่นในช่วงขาลงอ่ะ ควรซื้อแนวรับที่ใกล้เคียงจุดที่ต่ำที่สุดแล้วให้ไปขายแนวต้านนะฮะ ชัวร์ที่สุดนะฮะเพราะว่าเราไม่รู้นะครับว่าจากตรงนี้มันจะเบรกขึ้นไปหรือเปล่านะครับเป็นไป ต้องบอกว่าเป็นไปได้นะฮะแต่สิ่งที่ชัวร์ๆคือมันต้องไปชนแนวต้านแน่นอนนะครับพี่น้องนะฮะต้องไปชนแนวต้านแน่นอนนะฮะตรงนี้นะครับถ้าเกิดซื้อไปชนปึ้งถือติดมาสรุปลงมาดอยนะครับ นะฮะก็ชัวร์ๆใหม่นะฮะหลังจากเรามีประสบการณ์รอบนี้แล้วนะฮะ เราก็ไปขายแนวต้านข้างบนนะครับเดี๋ยวผม โอเคนะฮะ หลังจากเรามีประสบการณ์จากตรงนี้นะฮะเราก็ซื้อเงี้ยเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ขายแนวต้านตรงนี้ฮะ นะฮะนี่ก็คือวิธีนะครับหลักการง่ายๆนะครับ ให้มันถึงณตอนนั้นจริงๆนะฮะจากตอนนี้ขึ้นนะฮะเราค่อยไป follow buy แถวๆตรงนี้นะฮะแล้วก็วาง stop loss ก็ยังทันนะครับ มันพูดยากเนาะนะฮะเวลาการเล่นจริงๆนะฮะ เนี่ยกราฟก็ต้องประมาณนี้ถ้าเพื่อนๆนะฮะอยากฝึกตรงนี้นะครับผมแนะนำนะฮะให้เอากราฟมาอ่านเยอะๆนะครับแล้วก็ฝึกวาดนะครับฝึกจินตนาการนะครับมันเป็นเรื่องของจินตนาการจริงๆนะฮะตรงนี้นะครับ นะ มันเป็นเรื่องของจินตนาการคือกราฟเนี่ยมันจะเป็นแบบ pattern แทบจะซ้ำกันเกือบ หมดเลยนะฮะมีบางตัวที่ถ้ามันด้อยคุณค่ามันจะเป็นกราฟแบบอย่างนี้เลยเพื่อนๆนะฮะถ้าเหรียญมันด้อยคุณค่านะครับ มันจะไม่มีหยัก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 อย่างนี้เลยนะฮะมันจะแบบขึ้นไปปึ้งม้วนเดียวจบใช่ไหมแล้วมันก็ลิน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 อาจจะมีหยักนิดนึงนะลิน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 หยักนิดนึงนะฮะลิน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 แล้วก็ลินลินลินไหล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 ไม่มีมาขึ้นสักทีฮะ fail ครับเนี่ยฮะอย่างนี้ฮะ fail นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะอัปเดตราคา BTC นะไปดูที่ฝั่ง Ethereum นะโอ้โหพูดแป๊บเดียววันนี้มา20นาทีอีกแล้วนะฮะ ต้องบอกว่า Ethereum เนี่ยเป็นเหรียญที่แข็งนะฮะก็พูดเหมือนเดิมนะครับราคาทุนจะไปไว้นะราคาทุนของ ค่าไฟของ Ethereum อยู่ประมาณ400 ดอลลาร์นะครับผมคิดว่าเนี่ยเจ้าเนี่ยน่าจะตบถึงหรือเปล่านะครับเป็นไปได้นะครับถ้าตบถึงเนี่ยมันต้องตบให้ต่ำกว่า400อาจจะ380นะฮะตรงนี้เพราะว่าให้คนขยงไป สักอาทิตย์หนึ่งนะฮะสักอาทิตย์หนึ่งแล้วค่อยพาลากขึ้นนะครับจุดที่ปลอดภัยนะฮะก็470นะครับก็ต้องบอกว่าถ้าซื้อ470ต่ำกว่า470ที่ผมบอกไปเมื่อวานเนี่ย คุ้มแน่นอนนะครับ470ขายตรงไหนนะครับขาย550ครับขาย600นะครับก็เป้าแรกมาแน่นอนฮะ550ย้ำเหมือนเดิมนะครับ550มาแน่นอนนะสำหรับ Ethereum เนี่ยนะฮะ เล่นเบาๆนะครับไม่ต้องเล่นเยอะไม่ต้อง all in นะครับเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นเทรนตลาดขาลงน้ำหนักลงมันมีมากกว่าขึ้นอยู่แล้วนะครับก็ต้องบอกอย่างนั้นเลยนะฮะทีนี้เราจบเรื่องนี้เราไปอ่าน เอา Neo อีกตัวดีกว่านะครับ Neo อีกตัว
ก่อนหน้านี้เลยนะคะ
โอเคนะครับ
เสร็จปุ๊บต่อไป
Neo อีกตัวเนี่ยเราจะเห็นว่าตรงนี้นะครับ Neo เนี่ยตอนนี้ถือ31ดอลลาร์ต้องบอกว่าถูกนะฮะโคตรถูกเลยนะครับตรงนี้นะครับถ้า Neo ขึ้นมาเนี่ยผมว่าเป้าเนี่ยมีแน่นอน55ดอลลาร์นะครับ60ดอลลาร์นะครับสำหรับ Neo ตรงนี้นะครับ ก็แบ่งทยอยแบ่งซื้อไม้นะครับ แนวรับต่อไปก็24 25นะครับถ้ามันลงเนี่ยก็เผื่อใจไว้ด้วย24อาจจะลงไม่ถึงก็เป็นไปได้นะครับจากตรงนี้เด้งเลยก็เป็นไปได้นะครับหรือลงมาถึง25นะครับก็เผื่อตังเฉลี่ยตังดีๆนะครับเล่นเบาๆครับกำลังได้กำไรก็มีแน่ๆ 20% แน่นอนนะฮะถ้าเกิดไปขายที่แนวต้านเก่าเนี่ย46นะฮะก็มีมาแน่นอนนะครับสำหรับ Neo นะครับ ตัวนี้นะครับพอมันหลุดอ่ะมันจะไปไกลนะครับก็ย้ำเสมอนะครับถ้าเกิดหลุด เนี่ยฮะ หลุดโซนนี้นะครับก็อย่างที่ผมบอกนะฮะถ้าหลุด44นะครับอย่างที่แจ้งเพื่อนๆนะหลุดไปไกลแน่นอนนะยกตัวอย่างก็อย่าง Litecoin นะครับถ้าหลุด100นะครับโอ้ไปไกลแน่นอนนะก็ตอนนี้ราคาก็อย่างที่บอก82นะครับเพราะว่าตรงนี้นะครับ หลุด111นะฮะก็ไปไกลนะฮะไปไกลเลยครับตรงนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นแนวรับที่แข็งนะฮะก็คือเหรียญตัวนี้ก็มองว่าคนเริ่มให้ความสนใจน้อยลงนะครับเพราะว่าพื้นฐานมันอ่ะ มันไม่ควรที่จะหลุด แนวรับตรงนี้นะครับควรที่จะแข็งก็ยกตัวอย่าง Ethereum นะฮะจะสังเกตได้ว่า Ethereum เนี่ย ยังไม่หลุดเลยนะฮะยังไม่หลุดเลยนะครับ BTC นะฮะ BTC ต้องบอกว่าหลุดมาหน่อยๆนะครับBTC หลุดมาหน่อยๆนะครับดู XRP นะครับเหรียญที่คนไทยชอบมากนะครับ XRP ก็ถือว่ายังแข็งนะครับเนี่ย 0.4 นะครับถือว่ายังแข็งนะครับเหรียญตัวนี้นะครับ มัน มีตังก็ซื้อติดไว้นะครับตัวนี้นะครับ ยังลงได้อีกนะครับถ้าเกิดราคาของ BTC ลงก็จะบอกว่ายังลงได้อีกนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ รายการของ HEREBEW Channel ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาฟังเข้ามาติดตามนะฮะเกิดใครยังฟังถึง25นาทีนี้ก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับว่า ฟัง ครับเฮียนะครับ ฟังจบจนจบนะครับผมก็จะได้มีกำลังใจมาอัดคลิปเพราะว่าผมก็รออ่านจากคอมเมนต์เพื่อนๆนี่แหละเวลาผมมาอัด YouTube นะครับเพราะจะสังเกตว่าผมอัด YouTube ประมาณอาทิตย์ละครั้งนะครับแต่ถ้าอยากให้ผมอัดบ่อยๆเพื่อนๆช่วยมาคอมเมนต์ใต้นี้นะครับใต้นี้นะครับให้ผมเป็นกำลังใจนะครับเป็นกำลังใจให้ผมแล้วอย่าลืมกดไลค์นะครับกดไลค์นะครับกดไลค์วิดีโอ YouTube นี้นะครับ เพื่อให้ผมเป็น เพื่อให้ผมได้อ่านและเป็นกำลังใจสำหรับผมที่ผมจะได้มาแชร์ความรู้นะฮะแชร์ตลาดในมุมมองของผมเนาะนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ถ้าเกิดไม่ติดอะไรเดี๋ยวจะว่างมาอ่านอีกมาอ่านข่าวให้ฟังนะครับผมชอบอ่านข่าว Telegram เอ้ยผมชอบอ่านข่าว TradingView มากเลยนะฮะอ่านให้เพื่อนๆฟังนี่แหละนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ